ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว รถคู่ใจของผมนะครับ มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรอยู่ ส่วนชุดหน้านะครับ ผมก็ไล่เป็น stage หกนะครับ ใส่ล้อสีน้ำเงินยี่ห้อ ดีแม็ก นะครับ สีลวดสีดำนะครับ ท่อก็ใส่เป็นท่อผ่าแท่นะครับท่อย่น ส่วนข้างหลัง โช้คผมก็ยังใส่เป็นโช้คเดิมอยู่นะครับ ส่วนสวิงอาร์ม ผมใส่เป็นของ พี่หนุ่ยนะครับหนุ่ยเรซซิ่งนะครับ เป็นอาร์มยื่นสองนิ้วนะครับ กรอบทะเบียนผมก็ ใส่เป็น ป้ายทะเบียนไทเทนะครับ ส่วนเบาะผมก็ เป็นของเก้านะครับ เห็นไหมครับ สเตอร์ผมไล่เป็น สิบสี่สามสิบนะครับ ถ่ายอยู่ข้างทางก็จะมีเสียงรถหน่อย ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยได้แต่งอะไรมากมายครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ